สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเปิดกล่องน้อง Labubu กันค่ะ น้อง Labubu เราสุ่มมานะคะ เรายังไม่ได้แกะนะคะ น้อง Labubu จะมี Labubu เวอร์ชัน1 Labubu เวอร์ชัน2นะคะ น้องจะมีความแตกต่างกันนะคะ จะมี1กล่องสีแปลกๆนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตอนที่เราสั่งมานะคะ แต่ทางร้านบอกว่าเป็นของแท้นะคะ แต่เราก็นึกในใจว่ามันไม่เหมือนของเราที่ผ่านๆมา แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อเราสั่งมาแล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้น้องตัวไหนนะคะ กล่องแรกนะคะ น้องกล่องแรก น้องกล่องแรกนะคะ ในสภาพกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้น้องสีไหนนะคะ ซองของน้องนะคะ ซองด้านในนะคะ ซองจะออกแข็งๆหน่อยนะคะ จะเล็กหน่อยนะคะ เราได้น้องซอยมิ้วนะคะ น้องซอยมิ้ว น้องจะออกเป็นสีครีมๆนะคะ สีครีม น่ารักค่ะ น้องสีน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหลังของน้องนะคะ สีน้องน่ารักค่ะ เรามาลุ้นกล่องต่อไปกันเลยนะคะ กล่องนี้เราก็ยังไม่ได้เปิดนะคะ เป็นกล่องที่เราสุ่มมาลุ้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้น้องตัวไหน ซองของน้องนะคะ ซองของน้องจะมีความอ่อนนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ เรามาเปิดกันเลยค่ะ เราได้น้องสีเทานะคะ น้องตัวสีเทา น้องขนนุ่มค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหลังของน้องนะคะ ดูด้านหลังนะคะ การตัดเย็บก็ดีนะคะ ขนนุ่มนะคะ จมูกเป็นรูปเพชรนะคะ การตัดเย็บดีนะคะ ด้านหลังไม่เห็นรอย มีโลโก้นะคะ ของ Pop Mart นะคะ การ์ดของน้องนะคะ การ์ดของน้องค่ะ เรามาดูกล่องต่อไปกันเลยค่ะ กล่องต่อไปจะเป็นน้อง Labubu เวอร์ชัน2นะคะ กล่องนี้นะคะจะเป็นป้ายเหลืองนะคะ เรายังไม่ได้แกะตัวนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้น้องตัวไหนนะคะ เราก็ลืมไปแล้วว่าเราสั่งสีไหนมานะคะ เรายังไม่ได้แกะเช็คการ์ดเช็คตัวนะคะ ซองของน้องนะคะ ของน้องเวอร์ชัน2นะคะ ซองของน้องก็จะเล็กลงมานะคะ น้องเวอร์ชัน2จะเป็นน้องที่นั่งนะคะ เรามาแกะกันเลยนะคะ เราได้น้องสีน้ำตาลนะคะ น้องบาบ้าค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ขนน้องนุ่มค่ะ ด้านหลังนะคะ ขนนุ่มมากๆเลย น้องน่ารักค่ะ การ์ดของน้องนะคะ เรามาดูกล่องสุดท้ายนะคะ กล่องสุดท้ายเราจะได้น้องตัวไหนนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ แกะไม่เคยสวยเลยค่ะ ฮึบ ฮึบ อะไรเขียวๆ เราได้น้องสีเขียวลืมตาอีกหนึ่งตัวนะคะ น้องสีเขียวจำชื่อไม่ได้ค่ะ น้องมีชื่ออะไรจำไม่ได้ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ชอบค่ะ ถูกใจมากๆเลย น้องขนนุ่มมากๆเลยค่ะ เราชอบสีเขียวนะคะ อยู่แล้ว แล้วเราก็สุ่มได้สีเขียวนะคะ ถูกใจมากๆเลย นี่คือ Labubu ของเราค่ะ ที่เราสั่งสุ่มนะคะ สุ่มทั้งนั้นเลยค่ะ มีเลือกตัวแค่1ตัวนอกนั้นเราสุ่มมาค่ะ น่ารักค่ะ น้องทุกตัวทุกแบบนะคะ น้องน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้อง Labubu V1 น้อง Labubu V2 นะคะ น้องมีความน่ารักกันคนละแบบนะคะ ที่เรามีนะคะ เราก็มีเกือบครบทุกสีแล้วนะคะ เราไม่มีน้องสีเหลืองนะคะ อีกหนึ่งตัว เราก็คิดว่าเราจะสุ่มจนกว่าจะได้น้องซีเคร็ตนะคะ ถ้าเราได้น้องซีเคร็ตเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาลงคลิปน้อง Labubu อีกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ